ไหมว่า Esterosa เนี่ยมันถึกมากเห็นปะ อีกฝ่ายยิงไม่เข้าอะครับมีใครหว่องแล้วก็เท่านั้นนะฮะโดนเหมือนกันครับผมเป็นไงไหวหรือเปล่าไม่ไหวบอกสปีก้า The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้ราคาถูกสะดวกไม่มี refund แน่นอนรับเติมเงินเกมมือถือทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกม7บาท Free Fire PUBG Mobile Genshin Impact โปรโมชั่น7บาททั้งเซิร์ฟเอเชีย Global มีหมดเลยนะครับแล้วที่สำคัญเลยคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไงทางร้านก็รับเหมือนกันนะแล้วถ้าน้องๆพี่ๆคนไหนบอกว่ามาจากหมีน้อยเกมเมอร์ก็ยังมีส่วนลดให้อีกด้วยคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดีเนี่ยก็นี่เลยนะครับ The Hunt Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะเอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมหมีน้อยเกมเมอร์กับเกม Counter Side กันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็คลิปในวันนี้เลยผมก็จะไปรีวิวตัวละครนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมค่อนข้างอวยแล้วก็ปั้นสุดแบบสุดเลยนะครับสุดแบบสุดขอบเลยกับตัวละครนี่เลยนะครับน้องคนนี้เลย Esterosa อะไรเยเยสักอย่าง <laughs> หรือว่า Esterosa นั่นแหละนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นสาย damage กึ่งแท้งนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นสาย fighter damage กึ่งแท้งนะไม่ใช่สายแท้งหรือว่าไม่ใช่สาย damage pure นะครับเป็นสาย damage กึ่งแท้งที่มีทั้ง skill โจมตีแล้วก็ skill ป้องกันในตัวด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าพี่ปั้นสุดขนาดไหนนะครับตัวนี้นะไปก็มาที่คลังเรานะครับนี่การจัดการก็คือคลังเรานะ บางคนอาจจะไม่รู้ไงว่าเข้าคลังตรงไหนนะครับก็เข้าตรงนี้แหละนี่เลยเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ไหมตรงนี้สีฟ้าๆเนี่ยนี่ก็คือ <laughs> เป็นการว่าจ้างแบบถาวรเลยคืออวยจัด แล้วก็ผู้เล่นบางคนอาจจะงงว่าไอตัวเนี่ยสัญญาว่าจ้างแบบถาวรเนี่ยมันดียังไงนะครับมันดีตรงที่มันจะไม่ลดค่าสนิทสนมของตัวละครนั้นๆนะครับสมมุติว่ามีตัวใดตัวหนึ่งตายนะครับในทีมนะค่าสนิทจะลดลง1แต้มแต่ว่าถ้ามีสัญญาถาวรเนี่ยค่าสนิทจะไม่ลดลงเลยนะฮะก็คือเป็นสัญญาถาวรที่ การเรื่องนี้ได้นะครับ ก็ผมได้ปั้นถึงเลเวล100เลยคือ max เลย max ทุกอย่างยกเว้น skill ulti อยู่ที่เลเวล4นะฮะ skill อื่นเนี่ยคือ max เลยนะครับเลเวล5แล้วก็ตัวเนี่ยอยู่ที่100นะครับแล้วก็ค่าพลังเนี่ยคือ max เลยซึ่งตัวน้องเนี่ยก็จะมีเนี่ยเห็นไหมว่าโจมตีจะเยอะกว่าป้องกันนะครับคือน้องไม่ใช่สายแท้งบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าตัวน้องเป็นสายแท้งเพราะว่ามี skill โล่ skill ของน้องเนี่ยนะครับ skill ปกติเลย คือการโจมตีไปข้างหน้านะครับแบบวงกว้างเลยที่ขั้น5เนี่ยคือเพิ่ม damage รวมกันเนี่ยคือ 20% นะครับ ก็โคตรแรงอ่ะตีปกติก็แรงแล้วนะฮะ แล้วก็อันนี้เลยนะครับ passive เป็นการสร้างโล่ให้กับตัวเองนะฮะ ก็คิดจากพลังชีวิตสูงสุดของตัวนางนะ แต่ว่าจะมีความพิเศษอยู่ตรงขั้น5ขั้น5เนี่ยเมื่อตัวนางมีเลือดต่ำกว่า 50% นะครับจะเพิ่มโล่ด้วยเหมือนกับว่าจะ buff โล่ขึ้นมาอีก8วินะครับเป็นการต้านทาน damage 30% ก็ทำให้ตัวนางเนี่ยมีความถึกด้วย skill ปกติก็เป็นการตีไปข้างหน้านะครับแล้วก็จะเพิ่มต้านทาน 15% นะครับ10 วินะครับเมื่อปล่อย skill นะส่วน ulti ก็เป็นการตีไปข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับเป็นวงกว้างแล้วก็จะทำการยกเลิก effect barrier ของอีกฝ่ายถ้าสมมติว่า Esterosa ยืนคู่กัน2ตัวนะครับอีกฝ่ายกับฝ่ายเราเนี่ยแล้วถ้าฝ่ายเราใช้ ulti ไปก่อนไอ้ฝ่าย Esterosa อีกฝ่ายเนี่ย จะโดนลบโล่ทันทีนะก็เป็นข้อได้เปรียบคนไหนที่แบบมี ulti 5เนี่ยอย่าง ulti 5เนี่ยลด cooldown 10% เนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคนไหนที่ ulti 5แล้วเจอกับ ulti 4อย่างเงี้ยแน่นอนนะครับ ulti 5ย่อมดีกว่า skill ไม้ตายย่อมเหนือกว่าแล้วก็เปิดก่อนด้วย โอเคนะครับมาส่วนของอาวุธบ้างอาวุธแล้วก็ชุดเกราะเนี่ยผมใส่เป็น tier 1อยู่เลยนะเพราะว่าอาวุธไม่ค่อยมีไง ไม่ค่อยได้ฟาร์มเท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ tier 1แต่แนะนำว่าให้ใส่เป็นเลือดนะ2เซตแรกหรือว่า2เซตหลังเนี่ยควรใส่เป็นเลือดเซตใดเซต1หรือว่า4เซตเลยก็ได้นะครับแล้วแต่นะ เพราะว่าโล่เนี่ยมันจะคิดจากเลือดไงถ้าเลือดยิ่งเยอะโล่จะถึกมากขึ้นนะครับก็แนะนำว่าใส่เป็นเลือด แต่ผมไม่มีเซตเลือดก็ใส่เป็นป้องกันนะฮะ แล้วก็ส่วนข้างหลังเนี่ยอุปกรณ์เสริมเนี่ยผมใส่เป็น damage พลปะทะเพิ่มขึ้นนะครับเผื่อเจอ Esterosa ด้วยกันไงก็ใส่เซตนี้ไปนะครับ play safe ด้วยเพราะว่าถ้าเจอ Esterosa ด้วยกันเองเนี่ย มันจะตีกันไม่เข้านะครับต้องมีตัวหนึ่ง damage แรงกว่านะฮะ แนะนำว่า option แรกนะครับ option นี้นะ option นี้มัน fix นะครับ option นี้ option 2เนี่ยแนะนำว่าให้เป็นเลือดส่วน option 3เนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะอย่างผมเนี่ยคือ damage จากอะไรเนี่ย อ่านไม่ทัน <laughs> มันเร็วเกินอยู่กับที่ได้ไหม damage ที่ได้รับจากคนยิงจู่โจมลดลงนะครับก็คือพวกใช้ปืนนะหรือว่าพวกจักรกลทั้งหลายนะฮะจะได้รับ damage ลดลงนะครับ อันที่2เนี่ยของไอตัวอุปกรณ์เนี่ย อันที่2เนี่ยคือ damage หน่วยรบภาคพื้นเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าก็คือการตีไอตัวที่แบบเดินมากับเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะอย่างเช่นถ้าเจอ Esterosa ด้วยกันเองหรือว่าเป็นตัวที่แบบไคว่องอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกเคาน์เตอร์นะครับที่เป็นสายประเภทภาคพื้นตัวนางก็จะตีแรงมากขึ้น op ที่3ก็คือโจมตี30นะฮะ ก็มี2สายนะคนไหนที่จะเล่นสายป้องกันไปเลยนะครับก็ใส่เป็นเลือดนะครับ4เซตนะหรือว่าคนไหนที่เป็นสาย damage กึ่งแท้งเนี่ยก็ใส่เป็นเลือดแล้วก็โจมตีก็ได้นะครับเซตโจมตีก็เนี่ยอย่างผมเนี่ยก็ใส่อะไรเนี่ยต้านปะทะนะครับ damage พลปะทะเพิ่มขึ้นแล้วแต่สายเลยแล้วแต่คนเล่นด้วยนะครับว่าเน้นสายไหน เราก็ไปดูกันดีกว่านะครับว่าตัวนางเนี่ยลงดันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ลง PP เป็นยังไงบ้าง อ๋อแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเป็นข้อเสียอันนี้เป็นข้อเสียเลยคือตัวนางใช้ค่า cost ถึง5ซึ่งมันเยอะมากนะครับ แนะนำว่าคนไหนที่จะปั้นตัวนางขึ้นมาเนี่ยต้องไปใส่ไว้ในช่อง leader นะครับมันก็จะทำให้ค่า cost ของนางลดลง1ประหยัดไป1นะฮะดีกว่าไม่ประหยัดไง นะครับ โอเคไป เราก็ไป test ตัวน้องกันดีกว่าคือตัวอวยมากๆเลยเลเวล100ตัวแรกแล้วก็สัญญาว่าจ้างถาวรตัวแรก ซึ่งประวัติคร่าวๆของตัวนางเลยนะครับตัวนางเป็นเด็กอัจฉริยะที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำอย่างรวดเร็วมากนะครับแล้วก็ตอนนี้คือล่าสุดเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มหัวหน้าจักรราศีนะฮะแล้วก็นิสัยของตัวนางเนี่ยจากที่ผมได้อ่านมานะตัวนางก็เป็นคนที่แบบแนวสายปากไม่ตรงกับใจอ่ะคือใจนี่คือน่ารักมากๆแต่ว่าปากนี่จัดนะครับแล้วก็เป็นคนที่ปากแข็งบอกเลยอย่างชอบแหละคนอย่างเงี้ย <laughs> โอเคมาก็มาที่ปฏิบัติการแล้วก็เลือกสักด่านหนึ่งแล้วกันนะฮะเอาเป็นด่านอะไรเดีย ด่านที่แบบไม่ต้องเนื้อเรื่องเยอะคือจะมารีวิวไงนะครับก็ขอเป็นด่านเดียวแล้วกันนะ เอาเป็นด่านนี้ไหมยากๆด่านนี้แล้วกันนะครับนี่เลย45แล้วก็ทีมที่ผมใช้เลยนะครับเป็นทีมนี้เลยนะก็จะมีน้องนะครับมีตัวของไอเนี่ยเซลลินนะฮะเป็น sniper ข้างหลังแล้วก็มียางฮาริมเป็นตัว support นะครับสตองโฮเป็นตัวแท้งนะฮะฮิลเด้เป็น passive นะครับเพิ่มโจมตีแล้วก็ยูมีอาร์เนี่ยก็เป็นตัว damage แล้วก็เป็นตัว passive ด้วยนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากที่เหลือก็เป็น damage นะฮะ แล้วก็ยานรบเนี่ยผมจะใช้ยานตัวนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าจะเป็นตัว damage ไงเป็นยาน damage มานะครับลองดูสักตั้ง แล้วผมจะลองใช้ตัวน้องเป็นตัวเดียวที่ลงสนามแล้วกันอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงไง ไปโชว์ให้ดูด้วยว่าตัวน้องถึกจริงอ่ะน้องบอกว่าขอตัวเดียวพอนะครับตัวอื่นอย่ามายุ่ง ขอตัวเดียวพอไป ไปครับตีไปฮะ บอกเลยว่าตีไม่เข้าหมอนตีไม่เข้าหรอกครับผม เป็นไงครับถึกมากถึกมาก เฮ้ยอย่ามาช่วยผมครับ ใครครับเนี่ย <laughs> คนนี้ใครครับเนี่ยน่าจะเป็นบอทนะ อย่ามาช่วยผมครับผมขอเล่นเอง มา บอกเลยว่าของจริงเห็นไหมบอทเกือบตายเห็นไหมบอทจะตายแล้วดูน้องเลเวล100ตีคนเดียวขอคนเดียวพอสปีก้าไปทีนึงสปีก้าอะไรวะ skill อะไรวะเมื่อกี้ เป็นไงถึกไหมถึกมากบอกเลยถึกมาก ถึกมากจัด ชนเข้าไปชนเข้าไปชนเข้าไปครับชนเข้าไปครับจะเข้าไหมเนี่ยจานเดี๋ยวขอยิงเคลียร์ก่อนละกัน ปับโอเคแล้วก็ยิงไป นี่ขอยิงหน่อยน้องบอกว่าจะฟาดบอสขอฟาดบอสหน่อยละกัน danger แล้วครับ danger แล้วครับผม ulti มาแล้วนะฮะยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับ ไปครับ มา เนี่ยยืนแทงบอสนานมากกว่าจะตาย ปั้มโอ้ยตีไปทางไหนวะน่ะไม่น่าจะได้แล้วแหละ <laughs> ตัวเดียวก็ถือว่าถามว่าถึกไหมถึกจริงแล้วก็นี่เลือดต่ำกว่า 50% นะครับก็จะมี buff โล่ขึ้นมาด้วยนะฮะ เอาตัวไปช่วยหน่อยแล้วกันดูทรงและอาการน้องน่าจะตีบอสไม่ตาย <laughs> นะฮะเพราะว่ามันมีตัวลูกน้องคอยช่วยไง แต่ก็ยังถือว่ามันก็ถึกนะเนี่ยว่าเป็นตัวแท้งโคตรดีข้างหน้า ไปครับ ผมเล่นเป็นสายกึ่งป้องกันไปเลยนะตัวน้องนะ แต่ว่าคนไหนที่จะเล่นสาย damage ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ ไปปิดฉากแล้วกันโอ้ยบึ้มบึ้มบ้านบึ้มบึ้ม เรียบร้อยนะฮะ เป็นไงง่ายปะ คือง่ายมากนะครับง่ายจัด นะเป็นตัวที่ลงได้ทั้ง PVE แล้วก็ลง PP ก็ได้นะครับ แล้วก็ด่านปกติไอ้ด่านที่ใช้ยานวิ่งอ่ะอันนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับบอกเลยว่า monster ตีไม่เข้านะฮะเดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นมาให้ดูแล้วกันนะครับเป็นด่าน chapter ที่3แล้วก็เป็นด่าน hard ด้วย เพราะว่าถ้าไปลงให้ดูเนี่ยมันจะนานไงก็เดี๋ยวขอขึ้นภาพไอตัวน้องให้ดูแล้วกันนะครับว่าลงด่านนั้นน่ะลงแบบโซโล่เลยจะเคลียร์ได้หรือเปล่า โอเคนะครับมา นี่นะครับ เอาตัวน้องลงแค่ตัวเดียวบอสนี่คือตีไม่เข้าลูกน้องนี่คือตีไม่เข้านะฮะ บอกเลยว่าถึกมากๆนะครับตัวน้องนี่เป็นตัวหนึ่งที่ถึกมากๆแล้วยิ่งคนไหนที่อัพน้องเป็นสายแท้งเนี่ย ยืนข้างหน้าแบบไม่ต้องมีใครหว่องเลย นะครับถึกจัด โอเค เราก็ไปลง PP ให้ดูกันดีกว่านะ มา ตอนนี้ rank ผมก็อยู่ที่ rank กากๆนะครับ rank เนี่ย rank bronze นะครับจัดอันดับ อยู่ rank bronze 3นะครับ แต่รู้สึกว่ามันปิดอยู่นะเดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่มันเปิดเลยแล้วกันแล้วเจอกันนะฮะ
2,000 years later.
โอเคนะครับมาก็เปิดแล้วนะ PP คือรอแบบรอทั้งวัน <laughs> คือรอหลายชั่วโมงมากนะครับคือไปนอนรอก็แล้วนะ คือจริงๆแล้วก็คือลืมนั่นแหละนะครับก็อัดไปตอนช่วงที่ PP มันปิดนะฮะลืมไงโอเคนะฮะไหนๆมันก็เปิดแล้วเราก็มาลง PP ให้ดูกันดีกว่านะครับว่าตัวน้องเนี่ยจะลง PP เป็นยังไงบ้างไปฮะเราก็ไปที่กอลเลตทำไมต้องกอลเลตด้วยแล้วก็นี่เลยลงแบบจัดอันดับแล้วกันนะฮะเพราะว่าแบบนี้คือเดี๋ยวดูก่อนโอ้โหเจอเด็กลงแบบนี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับครั้งหนึ่งนะแบบ auto นะอันนี้ผมไม่ได้เล่นเองนะครับแบบทางเกมเขาเล่นให้ <laughs> นะฮะ auto แล้วก็นี่เลยนะครับทีมที่ผมใช้เลยเนี่ยกับตัวน้องนะก็เป็นทีมนี้นะฮะก็มีตัวน้องเป็นตัวแท้งเลยนะครับเพราะว่าในตอนนี้ผมไม่มีตัวแท้งไงก็ใช้ตัวน้องเป็นตัวแท้งก่อนแล้วก็มีน้อง sniper เป็นตัวยิงข้างหลังที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับที่เหลือก็เป็นตัว support นะฮะตัวนี้ support นะครับตัวนี้แท้งมาช่วยตัวของ Esterosa นะฮะส่วนนี้ก็เป็นตัวแท้งเหมือนกันนะครับ อันนี้ passive แล้วก็นี่ damage มาให้ดูสักตาแล้วกันนะแบบนี้นะ โอเคนะฮะมา ก็เหมือนเดิมนะครับเราต้องลงตัว Esterosa ไปก่อนนะฮะ bot ก็ลง มันรู้งานไง bot รู้งานก็ลงไปก่อนนะครับเพื่อเป็นตัวแท้งเห็นไหมว่า Esterosa เนี่ยมันถึกมากเห็นปะ อีกฝ่ายยิงไม่เข้าอะครับมีใครหว่องแล้วก็เท่านั้นนะฮะโดนเหมือนกันครับผมเวล100ก็ถึกนะครับเอลิซาเบธสับมานะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเราก็ยังไหวอยู่นะฮะ แต่ว่ายังไงโอ้โหไอยานมันยิงมาแต่ก็ไม่รอดนะครับ ตัวแตกนะยานแตกเป็นที่เรียบร้อยอย่างง่าย มานะครับเราก็ไปลงแบบจัดอันดับกันดีกว่าเพราะว่าลงแบบนี้มันง่ายไง จัดอันดับก็ทีมเดียวกันเลยกับทีมเมื่อกี้เป๊ะเลยคือเหมือนกันเป๊ะ Esterosa เลเวล100เลยนะครับพร้อมบวกไปครับเทคนิคการลงเนี่ยก็จะลงเหมือนเดิมนะครับคือใช้ Esterosa ลงไปก่อนนะฮะแล้วก็ตามด้วยตัวของ sniper นะครับอยู่ข้างหลังนะแต่ต้องลงไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงแบบติดต่อกันนะฮะอย่างนั้นตัว sniper ข้างหลังเราเนี่ยจะโดน damage ไปด้วยนะครับนี่ นะมา โอเคลงไปเลยนะครับ1 step ถ้วนลงไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้ นี่เลยอ่ะลุงลงไปช่วยน้อง Esterosa หน่อย แต่ว่า sniper ไม่ออกนะรอบนี้ไม่เป็นไรนะครับเราใช้ตัว sup ได้เหมือนกัน ลุงตายไปแล้วแต่ว่า Esterosa ยังอยู่บอกเลยว่าถึกมากๆนะครับยังไงครับ แต่ก็โดนผลักออกมานะไม่เป็นไรเรายังมีตัวนี้คอยยิงอยู่ครับเราก็ใช้ฐานนะฮะยิงไปขอยิงข้างหลังหน่อยแล้วกันปับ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 โอ้โหยังไหวอยู่นะฮะ โอเค snipe ก็ยิงไป ยิงไปยับยับลงตัวบ้างนะครับเดี๋ยวแตก อ่ะ แล้วก็ยิงไปฐานปืดป้าบโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเลงนะครับยังไงฮะ Esterosa ยังไหวอยู่หรือเปล่า นี่โอ้โห ยังเลงนะฮะยังไงไหวหรือเปล่าอีกฝ่ายตอนนี้ผมเก็บค่า cost ไปใช้ต่อนะอย่างนั้น Esterosa น่าจะตายชัวร์นะเรียบร้อยนะครับตายแล้วนะ ตายแล้วอย่างเงี้ย Esterosa ก็ลงมาอีกรอบ บอกรู้จัก Esterosa หรือเปล่า ยังไงครับสปีก้าไปทีนึงโอ้โหบอกเลยหายหมดนะฮะแล้วก็ใช้ตัวของไลอันนะครับโอคอนเนอร์นะลงมาก่อนนะครับเพื่อเป็นตัวแท้งอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าลุงเนี่ยเลเวลแค่50ไงดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะนี่แล้วก็นี่เลย บอกเลยว่าพี่เบกโลกคนนี้เอาจริง ไปได้เยอะนักใช่ไหมคลิปที่แล้วเนี่ยก็มาโชว์สักหน่อยแล้วกัน sniper ลงไปข้างหลังเลยนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้นะฮะยิงสาดไปก่อนนะครับปั๊มปั๊มปั๊ม ตัวแตกหมดนะครับ เจอ Esterosa ผมตัวแตกหมดนะฮะบอกเลยว่าของจริง ถึกจริง อยากโดนยิงหรือเปล่านี่ไง ยิงไปครับผม ไว้ใจ Esterosa ได้นะครับตัวแทงนะข้างหน้า นี่แหละครับแล้วก็ใช้นี่เลยยังฮาริมนะครับเป็นตัว support ไป เพื่อเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็โจมตีด้วยนะยิงไป เป็นไงไหวหรือเปล่าไม่ไหวบอกสปีก้า ไม่ไหวบอกไหว ไหวหรือเปล่าครับเรียบร้อยนะฮะ เป็นไง Esterosa เราแม่งอย่างถึกนะครับอีกฝ่ายยิงไม่เข้า บอกเลยอย่างชอบอ่ะตัวน้องอ่ะนี่พูดจริง นะครับอย่างชอบเลย โอเคนะครับเรียบร้อยนะ น้องๆบางคนอาจจะบอกโอ้โหทำไมพี่ rank ต่ำจังเลยคือพี่ก็ไม่ค่อยได้ลงหรอกแต่ก็ถือว่า rank ต่ำเนี่ยก็เจอกับทีมใกล้ๆกันเพราะว่าทีมพี่เนี่ยไม่ใช่ว่าทีมที่เก่งทั้งทีมนะ จะมีแค่ Esterosa ที่เก่ง แล้วก็ตัวเนี่ยอย่างเสี่ยวหลินที่เก่งนะครับตัวอื่นเนี่ยยังไม่เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็มีสตองโฮด้วยที่ถือว่ามันก็ยังพอแทงได้นะครับ นะมีเก่งแค่4ตัวเนี้ยนะครับเนี่ย4ตัวเนี้ย นะครับในทีมที่เหลือเนี่ยดูดิ50 70 50 50นะครับเมื่อกี้ไม่รู้ว่าจัดอันดับเนี่ยเจอพลังต่อสู้เท่าไหร่แต่ผมก็ชนะมาได้ เห็น70นี่คือเยอะมากอีกฝ่ายเมื่อกี้นะครับแต่ก็มีตัวนี่เลย Esterosa ของเราเป็นตัวแบกข้างหน้าได้ ไว้ใจน้องได้ แต่ต้องมีข้อควรระวังตรงที่ถ้าเจออย่างไอตัวเนี้ยเสี่ยวหลินเนี่ยมันยิงแรงไงมันยิง Esterosa แรงมากนะครับต้องจัดการเสี่ยวหลินไปก่อนนะฮะก็หาตัวไปวางข้างหลังอะอย่างเป็นตัวอะไรนะอลิซาเบธเพนดากอนอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นตัวที่จู่โจมข้างหลังได้นะฮะ โอเคนะครับคลิปในวันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนนะกับตัวของ Esterosa หรือว่า Esterosa ของเรานะครับผมถือว่าน้องเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นสายแท้งกึ่ง damage ที่ดีระดับหนึ่งในต้นเกมนะครับแต่ว่าช่วงที่แบบเจอเลเวล100ทุกตัวเนี่ยทั้งทีมเนี่ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับตัวน้องก็เป็นตัวที่ยืนแท้งได้ แต่ว่าอาจจะไม่ถึกเท่ากับตัวอย่างไททันที่เป็นเผ่าจักรกลอันนั้นถึกมากนะครับแต่น้องนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวเลือกแล้วกันคนไหนที่ไม่มีสายแท้งไม่มีใครว่องหรือว่าไม่มีพวกแบบเป็นสายแท้งข้างหน้าก็ใช้ตัวน้องเป็นสายแท้งได้หรือว่าเป็นสาย damage ก็ได้นะครับมันดีทั้ง2อย่างเลยตัวน้องนะ คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนคลิปหน้านะครับก็เป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะครับส่วนในวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมด้วยนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม